ในแม่นสู่ภัยเอ้ยเด้น้อง
ข่อยบ่มีสู่บ่มีแฟนดอก
คิดตัวผ้าสีฟ้าหัวเด้
ข่อยบ่ได้ตัวดอกอ้ายข่อยบอกอีหลี
ลานางเอ้ยไอ้เมนโหมน้องสาวนางผู้คนสา
แสดงว่า
โอ้ยเด้น้องไอ้อยากว่าแขน
แห้งหนักกว่าข่อยอีก
ไอ้อยากว่าเรือแขนขวา คว้าแขนซ้ายไปหาน้องแต่นางน้องยันบ่มอง
โอ้ยแมนบ่เนาะ
บ่ดอกไอ้สิเมื่อก่อน ไอ้สิเมื่อก่อน
โอ้ย
แหละ
อย่าอ้ายอย่าเฝ้า คนนี้ยังเว้าซ้ำนี่ก็ไม่แต่อยากเมื่อยกเดียวบ่เคยอยู่เฮือนสติเดียวนี่
โอ้ย ก็ยันจะมีผัวหลายคนไหม
จะเว้าอีหยังกับมืองุบไปซ้ำงุบหอยเอาโลดเนาะ
ก็เคยงุ้มหอยไส้ขายเนาะ
โอ้ยแสดงว่าเจ้า โอ้เจ้าก็เคยทุกข์เคยยากคือกันกับข่อยที่อ้ายแสดงว่าเวียกงานอีหยังต่างๆนี่เจ้าต้องประหยัดแน่นอน
นี่มันว่ากูทุกข์กูยาก
งุมหอยเจ้าก็เก่งแม่นบ่
ว่าเคยทุกข์เคยยากเนาะคนเกิดมาก็ทุกข์เลยเนาะ
โอ้ย เว้าถือขอหลายความมัก
ลานางเอ้ย
ว่า
เรื่องงุ้มหอยไอ้บ่ยาน
ฮะ ที่นี่บ่
ข้าบ้านนุ่มไอ้บ่ยาน
บ่ยานแห้ง
จะมาคู่กันเขาบ่ได้ยานเรื่องงุ้มหอยเด้
<laughs> ข้าเจ้าบ่ยานงุมหอยแสดงว่าเจ้าขับรถเป็น รถลั่ง
นางเอ๋ยเรื่องหอยบ่ยาน อยู่แถวงานเสของอ้ายรับรองทางงมหมูหอยอยู่กลางแกง
โอ้ย ขั้นเบาเลยอยากงุมยุคเดียวแล้วเนาะ
มีหอยแข้งหอยกี้หอยต่อมันเฟพี่งุ้มโลดมาเลือกที
โอ้ย นี่ดีบ่ไอ้ เจ้า
เจ้าอย่าหัว
แสดงว่าหอยข่อยนี่มันก็สิเริ่มพี่แล้วล่ะ
เจ้าอย่าหัวเด้อแม่เด้อ ไปฟังหมอลำวงไหนก็บอกคือหมอลำบักเบงนครดอก
<laughs>
เรื่องหอยจี หอยจี ขั้นที่จอย
เอาคือว่าจังสัน
ตัวอายสิบอกงุม
สิงุมแต่หอยหยัง
มึงอย่าคิดของจอยจากกับบ่งุมดอก <laughs>
สมาว่าจังสัน
ละมีจอยไอ้บ่งุม
ว่าจังได สิงุมแต่หอยพี่ๆสิติ
หอยมันตุยตุย
โอ้ย ติ
เอา
<laughs> แสดงว่าเราจอยเราก็หอน
ปลาละน้อย มานี่เขาบอกเงินมานำลา
ละมานี่ละพี่เอ๋ยเพียง ละพ่อได้ฟังไอ้เบาเอาอังอยู่ในใจ อยากได้สายมานอนเพียงเคียงกันนกกับเจ้า
มันจังไร
น้องบ่เคยมีสู้มีแฟนคืออายว่า ละพี่เอ๋ยพี่ เอากันซาในบ่อเดียว อย่าหนีน้องเอ๋ย
ผู้สาวหาหยังส่วนเอากันหล่นแม่
แม่นาห่างไกล
เชื่อ
เอาคือว่าจังสัน
ส่วนเอาโลด
ข้อยก็ชวนเอาเลยแล้วก็สิเว้าหยังยากข่อยบ่เคยลงเว้าข่อยก็เว้าบ่เป็นแม่
จะเป็นเขี้ยวเนาะ
ไอ้อย่าว่าสันอย่าว่าสี่ทอน มันนำอากาศหนาวๆจังซี่ เจ้านั่น ขั้นว่าเจ้าบ่ยานงุมหอยอีหลีนั่นเจ้าได้วีซ่าอีหยังติดโตติดโตนมานำแน่เพราะว่าข่อยเป็นคนทุกข์ยากปากหมองเด้ขับรถขับเรืออีหยังต่างๆเจ้าเป็นอยู่บ่อ้าย ขับรถขับ รถตอกตอกหรือว่าอันขับเรือนี่นะ ว่าแม่นว่าแนวอื่นดอก
แม่ ผู้สาวยังมาถามคนยังสี่มันดิ
เอา
อากาศหนาวมันเดียวสิขับรถอย่างมา
ข่อยสิได้ลูกได้ผัวข่อยก็ต้องถามให้
คนสิบ่ได้จุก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 
ถามเรื่องขับรถเด้อบ่แม่นขับแนวอื่น
โอ้ย บังลาเอ้ย ใจเย็นๆด้วยลูก ลานางเอ้ย
ว่าจังไดเนาะ
วิชายังไงบ่ยาน เอ้ย ที่เคยผ่านไก่มา
ปาด
คือวีซ่าขับร
ขับรถ
ถยังก็ขับได้
โอ้ย คือหลายรถเถอะเนาะมาดิ รถไถตอกตอกรถไถหน้าน่ะนะ
อุ้ยได้เบิด
เฮ้ยบอก
มีรถใช้หลายรถหลายแนวไม่เก่า
แม่นี่หลีบ่อาย
ขับได้ฮอดรถเต่า
โอ้ย รถเต่าข่อยบ่มี
อ๋อ
บ่มี
อายา
ข่อยบ่มีรถเต่าข่อยมีแต่รถตอกตอกไถหน้าเดินตาม
สีหน้าอ้ายเบิ่งสีหน้าอ้ายล่ะ
เป็นตาย่านกว่าเก่าวะนี่
เป็นแต่นายสีหน้าคอย เอา
อ้าย ข่อยเปลี่ยนใจแล้วข่อยบ่มีรถเต่า
ไอเห็นลิ้นเสือ
สติโอ้ยจังสี่กับใครเดีย
โอ้ยนางไอ้นางขับหอดรถเต่า
ห่วย จะมางุ่มถึงหมอง
รถเต่า
ของ
นางเอกคอยเป็นตานายตัว
ข่อยสวด
มีมาน้ำหนักดอกโอ้ยไม่พี่หาพอง
บ่มีผู้น้ำไม่ใหญ่น้ำไม่ใหญ่เรามีอยู่
มาลามา รถเต่า
ข่อยบ่มี
แม่เมื่อกูสีเดาให้มันคักๆเบิ่งเกี่ยวบาท
โอ้ย ไอ้
ฮะ
ข่อยบ่มีรถเต่าดอกไม่ใหญ่เรามีอยู่
แม่จะมีรถเต่าบ่ ขั้นมามีไปดงม่อนที่สองเด้อรถเต่าเด้อ ลานางเอ้ย
โดย
บ่มีผู้ให้ขอเบา
เว่าหยังเนาะบัด
บ่มีแฟนในขอว่า
ว่ามาโลด
โอ้ยเด้อโน สุริใสคือน้ำอายอยากมีเมียสอนว่าคู่เฮียง
อีหลีบ่กระสันเข้าใจตรงกันเลยตัวไอ้
แม่ เนี่ยอย่ามาบ่ายดิ
เอา
ข้าดองคอยตกไป
แทนที่ควรจะเป็นผู้เขิน
นางเอ้ย ขั้นบ่มีผัวสอนเอ้ย
บ่มี
ไอ้ขอสอนได้จากวาง
ก็ได้นั่นตัวห้า
ทั้งแอวนาง 34ทั้งแอว4
ฮะ
32ไอ้ขอร้องจังได้นอ ขอร้องแล้วจังแต่งดองพอนังเอ้
โอ้ย
ย
สิได้เอิ้นหาไอ้สูงไหม
พนา สิได้เอาผู้ใดมาลองมึงดูบาทหนึ่ง
โดยไอ้
พอสีเมีย
คัน เดี๋ยว
ฮะ
คันไอ้ว่าจังสันแล้ว ทั้งข่อยก็ตกลงปรงใจจะเอากับเจ้า
เอาง่ายแท้บัดนี้สุ
เอา บ่ง่ายอีหยังบ่ง่ายปานไหนเนาะ
คือ ง่าย
เว้ากันแต่บักโดนๆนึงบ่เอาก็หุ่นหาย
ไอ้หยอกเจ้าซื่อๆดอก
เอาข่อยบ่
ไอ้หยอกซื่อๆไอ้เมื่อก่อนเด้อไอ้เมื่อก่อนบ่
จะบ่เอาข่อย เอา
บ่ ไอ้เมื่อก่อน
ผู้ชายอีหยังวะ
ละบายบายเมื่อก่อน
โดยไอ้ เอาไอ้ซุงเอาไอ้ ข่อยมวยเจ้าเมื่อ
เอา
ข่อยบ่เหลือไผแล้วไอ้สูงก็ไปป้าข่อยแล้ว
อีห่านี่เป็นตาสั่งแน่บัดนี้
ไอ้
ฮะ
เอากันนะมันแล้วมันตัวกว่าไอ้สูงกับเมื่อป้าแล้วก็บ่หารยางเมื่อผู้เดียวแม่
ส่วนคนเอาไงเอาดักแท้บัดนี้ พ่อเขาสิบ่เว้าบ่เนาะเอาเจ้านี่เนาะ
แต่ว่า ข่อยทุกข์ยากกะยาเจ้าผ้ากินหยังกูก็จะกิน
ฮะ
มีพริกก็กินพริกมีเกลือก็กินเกลือ
เอ้าไม่พี่กินที่พี่กินเกลือ
แม่น
ไม่ขี่เด้
โอ้ยบ่กินผู้เดียวโลด
กินน้ำกันตัว
ใครบ่กินตัวนั้น ไอ้ ตกลงปรงใจว่าจะเอา
อย่ามาหัวนะ ไม่ขี่กินบ่
อันแน่ ขี้เพียนะกินอยู่ขั้น
เออไปซะขี้เพี้ยกินขี้เพี้ยนะไปละไป
ไป
กินขี้ควาย ตายเมียคอยไม่พริกกินพริกไม่เกลือกินเกลือไม่ขี่กินขี้ เขาบอกเคยเห็นดอกมีเมียกินขี้น้ำคอย
พี่น้องเอ๋ย หมอสุริศักดิ์เหลือใจแค้น แน่ว่าพี่มาขัดขวางซะแล้วว่าจะมีความสุขกับผู้สาวในตอนนี้ สุริศักดิ์เลยไปไว้บอซาสิขึ้นเมื่อฟ้องพ่อซะแล้วว่าอายโตดีเนาะ ว่าอายโตดีเนาะเอาผู้สาวจ่อยไปคล้อง พี่น้องเอ๋ยพอเศรษฐีคล้องค่อยท่า ลูกชายบ่คืนตาวไปตั้งแต่เศร้าๆป่านนี้ก็บ่เห็นซากนี้พบกับพ่อเศรษฐีสมพงษ์